ฮะได้ยังละบาดนี้
ฮะ โอ้
เออบ่ผมบ่ออกเป็นน้ำจุ่มยัง
<laughs> ค่ะก็ เมื่อคืนนี่สาวแตวก็ได้ไปตูดน้ำเพิ่นบ่สาวแตว
อืมบ่ทันไป
อืม
เนี่ยอยากลูก
จานว่าไปตูดน้ำแม่สร้างเพิ่นม่วนเมื่อคืนนี่
หมปะเฮือน
เพื่อนก็ยังบ่ทันได้ล็อกเนาะบ่มียังบ่ทันแล้วบ่ล็อก
ใช่หรอ
อยากไปยังหำเอ้า
โอ้ย
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่ลุงไล่แฮมแฮมใหญ่นี่
เออลุงไล่กินหำเลยค่ะ
<laughs> ลุงไล่มากินทำเด็กน้อย
จับ
จื้อแล้วบ่ลุงนี่ลุงไล่นี่รับไปเหนือเรื่อย
จับไป
บอกลุงไล่เอากระเอากระหอกมาฝากเด้อเราลงมารอบนี้
ลุงไล่เอ้ยเอากระหอกมาให้หลานนี่เด้อเห็นว่าปิ้งกิน
โอ้
แซ่บเลยเนาะบ่ไรเนาะ
ตัวละแสน
ไปไป
ยังว่านี่ให้ยังว่าลุงลีกลับหรือให้เด้
ไปเก็บเอา
อ้าว
เก็บ
เจ้าอย่าแกล้งนะแตกป้านะ
เอ้าน้ำบ่เบิดต่อนี่
กินเลือดเอ็มร้อยฮะ
เออมา
รีดเมื่อคืนเนี่ย
เอาไปขายเด้อบัดนี้
ไปเก็บเอา
อ่า ที่คนซื้อกับใครอยู่ดอก
เออบ้านเฮาคือบ่มีคนซื้อขวดเอ็มร้อยเนาะเจ้าว่าบ่บ่อะไร
ไปไปเก็บ
แม่น
ทางฝั่งไทยเพิ่นนี่โอ้ยขวดนี่เพิ่นได้
ซื้อทุกอย่างอยู่ไทย
เพิ่นได้ขวดนี่ก็ส่ำกับว่าได้เฮ็ดงานพุ่นแหละหาเก็บขวดแต่บ้านเฮานี่
สื่อ
แม่น
บ้านเฮานี่ขายยากขนาดจัก
ซื้อทุกอย่าง กระติก อิหยัง
เป็นเงินเบิดอยู่ฝั่งไทยเนาะ
เบิ่งมานี่จะว่าได้ร้อยห้าสิบล้านพุ่นบ่จักค่ะ
เงินเงิน
อยู่บ้านเฮาบัดส่วนหลายค่ะว่ามีคนซื้อนี่ขวดเอ็มร้อยมันสิบ่เกะกะอันนี้บ่ไปซื้อรถเขาถิ่มบ่เป็นระเบียบยายไปเนาะตามหัวแข้ง ถ้าว่าซื้อคือฝั่งไทยนี่ ไผกินไผก็สิเก็บไว้
เออไว้ ไปไปเก็บมาอีก มาแล้ว
เออเก็บไว้โฮมไว้ขายเด้อ
เก็บมา เก็บมา
<laughs>
นี่ยังเก็บมา
เก็บให้แม่แตวไป เนี่ยแม่แม่เก็บเก็บแล้วบัดอึกแล้วบัดนี้
อ่า
ที่บ้านเพิ่นขวดอ่าขวดเอ็มร้อยก็สิขายราคาหนึ่งขวดน้ำก็ขายราคาหนึ่งกล่องกระดาษก็ขายราคาหนึ่ง กระป๋องเบียร์ก็
ระวังเด้อบาดนี้อย่ามาทางนี้
อีกราคาหนึ่งบัดบ้านเฮาบัดซื้อแต่
เก่งมาทางใดเนี่ย
เสียวเลยข่อยเก็บข่อยก็ ไม่ได้นะ
ปึ้นอะไรเกิดเหตุการณ์
ถือของลุงไล่นี่ห้วยถึงไม่กันสั่นลุงไล่นี่
ไปไป
ตายเลยได้นี่นะกะ บางทีก็คอหักไว้ดอก
มันเบิดแบตบ่
บ่แม่นได้แบตบ่ได้เบิดแต่ว่าหักไว้ดอก
นี่แหละก็จังบ่อยากใช้นะมันตายไวนี่นะข้อยจังบ่ใช้บ่ไล่จังใช้มือหานิ้วจับเอาให้แน่มันนานตาย
อ่า เนาะ สบาย
มันนานตายมือหานิ้วนะ
เนาะอิ่มร้อยก็เพื่อ
ให้ตายไปกับใจเลยเนาะ
โอ้ยตายไปพร้อมกันเลยได้กันตายนี่
สร้างไว้แล้วก็ เป็นไง
เนาะสมสมมุติว่าเป็นราคาเนี่ยห้วยคือสิบ่ไหวแบบนี้ มันโดดแปลว่าจักสิไปถิ่มไสเนาะเพราะว่าส่วนหลายก็ ถ้าว่าอยู่แถวในเมืองเพิ่นก็ เก็บใส่ถังขยะแล้วก็อ่ามีรถขนขยะไปโฮมบ่อนเดียวเนาะแต่ว่าบ้านเราบัดบางคนเพิ่นก็ใส่กระสอบ ไปหาลักถิ้มนาผู้อื่นนาตัวเองบ่ถิ้มเด้บ่าวไร่เอ้ย
โดย
โอ้ยอุกอั่งข้อยก็จักมื้อใดสิมีคนมาซื้อขวดแก้วไปนี่
เป็นบ่นาคนะ
อยู่ในนาเจ้าบ่
บ่สร้างพานาคพัดบ่มาซ้ำมื้อนี้เนาะ
แม่น คอเพิ่นเป็นหยังสาวแต๋วคอเพิ่นน่ะ โอ้ใครอยู่สักเห็นมื้อเช้านี่หน้าว่า
สาวบ่
ว่าหน้าเพิ่นบาดเบิ่งคักๆ
ใจ เฮ็ดผู้สาวบ่บัดนี้
อยู่วัดแล้วมันเย็นห่มไม้
หนีฮ้อนมาพึ่งเพิ่นบ่ เพิ่นบ่เพิ่นว่าวันนี้ฮ้อนมาพึ่ง
แต่ว่าพอตะเวนเริ่มค่อยเริ่มก็สิเย็นอยู่ทางนี้มันอันนั้น
จะเป็นสามารถ
อืม
มันมัน ตะเวนมันเริ่มสิเข้าสองโมงปลายสามโมงเนาะตะเวนมันเริ่มค่อยเดะ
จอนเฮือนเพิ่นผู้ใดที่อันไก่อันทุบใหม่เนาะ
แต่ว่าถ้าเป็นบ่แม่นต้นบักแงวนี่เนาะ
ทุบใหม่เปิดแต่พัดลม
เราไปตัดตอนให้มันเป็นต่ำๆเอาร่มมันน่ะคักแต่ว่าต้นนั้นบัดทางพอสร้างขึ้นไป มันสูงโพด ตัดให้มันเป็นร่มคักอยู่
ไปโดดโดดไปไปไป
ยังมานี่ได้ยังบัดนี้
อ่ะยังไปไปไป ไปไปไป โดดไป
อยากไปนอนนำพ่อสร้างบ่
ไปขอขนมน้ำยาตาบ่ผูกยาตา กาแฟอยู่
โอ้เอานี่ เอานี่นี่เอา โอ้ตัวนี้นี่บ่เอานี่คือฉัน ให้เพิ่นเด้อตัวนี้เด้อ
เอาเบาไรตั้งแต่เจ้ามาเจ้าเห็นบ่พ่อสร้างที่เฮ็ดนาเจ้าเห็นเพิ่นอยู่บ่
บ่
โอ้แสดงว่าบ่มาเลยบ่หรือจั่งใดเนาะเพิ่น
เป็นเป็นเป็นจั่งใด
เอ้าเพิ่นเพิ่นเป็นช่างมาจากพู้นเซบั้งไฟพู้นมาไกลเดะ บ่มาเลยหรือว่าจั่งใดเนาะ
แต่กับลูกบ้านภายในทำความสะอาดบ่นี่เนาะเพราะว่าลูกเก็บ
เฮ้อกินน้ำบ่คำฮู้
นะได้ยังไงบ้านนี้
ฮะ โอ้
เออบ่ผมบ่ออกเป็นน้ำจุ่มเนี่ย
<laughs> คักบ่ คักบ่ เอ้ยอย่าอมซีซัวเด้อเปื้อนเด้อค่ะ
เหี้ยเด้อ
เบื่อเด้อบ่อมเด้อ เมื่อคืนนี่สาวแตวก็ได้ไปตูดน้ำเพิ่นบ่สาวแตว
บ่ได้ไป
อืม
เนี่ยอยากลูก
ย้านว่าไปตูดนำแม่สร้างเพิ่นม่วนเมื่อคืนนี่
บ่ปะเฮือน
เรือนก็ยังบ่ทันได้ล็อกเนาะบ่มียังบ่ทันแล้วบ่ล็อก
ใช่หรอ
อยากไปยังหำเอ้า
โอ้ย
เดี๋ยว
นี่เห็นบ่ลุงไล่แฮมแฮมใหญ่นี่
เออลุงไล่กินหำเลยค่ะ
ลุงไลมากินหำเด็กน้อย
จับ
จื่อแล้วบ่ลุงนี่ลุงไลนี่ เราไปเหนือเรื่อย
จับไป
บอกลุงไลเอากระเอากระหอกมาฝากเด้อเราลงมารอบนี้
ลุงไล่เอ้ยเอากระหอกมาให้หลานนี่เด้อเนาะปิ้งกิน
โอ้
แซ่บเลยเนาะบ่ไรเนาะ
ตัวละแสน ตัวชอเนี่ยอย่างนี้
ใหญ่ใหญ่เติบบ่ แต่ว่าทางพุ่นเพิ่นเฮ็ดของสดเนาะว่าอะไรยังเต้นด้องๆแม่นบ่
บ่ได้ชดจักดิ จนอืด
อืม
คือเจ้าไปพูดนี่เจ้าก็เคยซื้อเฮ็ดกินอยู่บ่หรือว่าต้อง
โอ้ยเดือยอยู่
ที่ได้ขาย
อ๋อคือคือเห็นในคลิปว่าบุญเพิ่นว่าสีเข้าไปบ่อะไร
เก็บหนูฮะ
มีบ่หนึ่งบ่
ไปสีเข้าไป
บ่บุญ
เพิ่นว่าสีเข้าไปบ่
มื้อเช้านี่ก็เห็นเพิ่นถ่ายคลิป ในคลิปเพิ่นว่าสีเข้าไปเหนือก่อนไปเหนือว่าซั่น
โอ้บ่แม่นเพิ่นว่าสีข้าวไว้ให้ลูกให้เมียก่อนขึ้นไปเหนือแต่ว่าบ่แม่นสีข้าวไปเดะ
เออ โอ้เพิ่นย้านเมียเพิ่นสีบ่เป็น
โดย
เออเนาะบ่าวบุญนี่ก็แพงลูกแพงเมียขนาดเนาะ
งามแล้วอะเนาะไผบ่แพงลูกแพงเมีย
เจ้าเด้สีไว้ให้เมียแล้วบ่
ฮะ
เจ้าเมียบัดหาบไปสีเด้อค่ะ
โอ้ยรถไถก็มีเนาะ
เอาเราเราขับเป็นบ่เมียเจ้านะ
ฮะ
เมียขับรถไถเป็นบ่เลย
บ่เป็นก็ให้ผู้อื่นขับให้บ่ยากดอกคะแนนมีรถ
อืม อืมอืมยังบาดนี้
ยังเหลือหลายอยู่ข้าวในเรือน
ชิมลงเลยนะ
คือว่าล่ะเนาะสองสามมื้อเว้าไล่มาประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เนาะ
มา เอาคือว่าเจ้าสิออกนอกบ่ได้ออกเลยบ่มื้อนี้
ก็ไปนอนเว้นนะบ่มื้อนี้
ออกอยู่
ไปสั่งเหล็กบ่
ว่าซั่นแหละ
สั่งไว้แล้วบัดนี้เพิ่นสิมาส่งมื้อนี้บ่หรือมื้ออื่น แล้วแต่บ่หรือว่าจั่งใด
บ่รู้คือกัน
ถ้าว่าเพิ่นสะดวกมื้อนี้ก็มามื้อนี้เนาะ
โดย
อืม สั่งอยู่ไสบ่าสั่งอยู่พู้นบ่ดงเห็นบ่ตลาดดงเห็นบ่
แม่น
ไกลเติบเนาะ ต้องไปสั่งเองบ่หรือว่ามีเบอร์โทรเพิ่น
ไปสั่ง
เหล็กหยังอะน่ะบ่าวไล
เพิ่นสร้างเพิ่นว่าเลขสิบสอง
โอ้เกี่ยวกับหลังคาบ่
บ่นี่เท เทหม้องนั่ง
โอ้เหล็กเทตะนาง
อ๋อนี่เทหม้องเพิ่นนั่งหยังเด้
เออโอ้โอ้อันนี้อันนี้
เนาะ
อ๋อแม่นแล้วเนาะเพราะว่าบ่นี้ยังบ่ทันได้เอานั่นใส่ คือบ่นี้นี่คือสิบ่ได้เอาดินใส่แบบหมู่มาได้เนาะเฮ็ดเป็นพืชรอดนี่
บ่ชิม ชิม ชิม
เออฮ้อนเนาะอยู่เรือนเพิ่นให้อยู่ห่มบัดนี้ ตอนนี้ทางสร้างก็พักเที่ยงพี่น้องเอ้ย ฮ่าพักเที่ยง ตอนนี้เนาะทางสาวแต๋วเพิ่นก็พาลูกเพิ่นมาหลิ้นอยู่ร่มต้นหมากแงวพี่น้องเอ้ยอยู่วัดเนาะเพราะว่าเด็กน้อยเพราะว่าอากาศร้อนมันก็แอบแอวเนาะให้ร้อนอ่าร้อนมันก็อยู่บ่สบายกะตนกะโตมันก็อยากแอบอยากแอวเนาะก็ตามประสาเด็กน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางในเรือนสาวแต๋วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางสาวบุญหลายก็ยังบ่ทันได้ส่องเบิ่งทางในเรือนเพิ่นเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนำกัน เพราะว่าตอนนี้ทางแม่สร้างเพิ่นก็ปาดงานดองหลานชายเพิ่นเนาะก็ยังบ่ทันมา เดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งเนาะว่าอ่าเพิ่นทาสีฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางสาวบุญหลายก็ยังบ่ทันได้เห็นเนาะเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งตอนนี้ก็กำลังแดดเปรี้ยงๆแดดร้อนอบอ้าวพอสมควรมาส่องเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าเพราะว่าทางสาวแต๋วเพิ่นก็เปิดประตูไว้เนาะกี้นี้เบาลีมาป๊าดพี่น้องเอ้ยหันมาเบิ่งทางนี้ก่อนโอ้เฮือนสาวแต๋วอ่าพอเพิ่นเริ่มใส่ขอบเนาะอ่าเฮ็ดใส่ขอบก็เริ่มขึ้นสีพี่น้องเอ้ยงามขนาดเนาะเพราะว่าเรือนก็เป็นสีขาวอ่าสีขาวเนาะสีขาวกันกันฝ้าเนาะเป็นกันฝ้าเนาะก็เริ่มอ่ามีทรงขึ้นเนาะมีคิ้วเขียนคิ้วเขียนตาขึ้นก็งามพี่น้องเอ้ยอ่ะอันนี้ก็ยังแผ่นหนึ่งแต่ว่าห้องนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ยังบ่ทันได้ใส่สีเนาะเพราะว่ามื้อนี้ทางแม่สร้างเพิ่นหยุดไปงานแต่งทางแม่สร้างเพิ่นหยุดไปงานแต่งแต่ว่าตอนแรกบางเทื่อเพิ่นก็มาแต่ว่าบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นก็อ่างานแต่งลูกหลานเนาะก็ยากพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาอ่าก็แดดพอสมควรเนาะตอนนี้ถ้าว่าเพิ่นมาติดตอนแลงก็คงสิแล้วเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าตอนแลงนี่ทางแม่สร้างสิได้มาหรือบ่เนาะอืมโอ้ทางบ่าวไลเพิ่นก็สิได้มาเรือนเพิ่นแล้วบัดนี้เนาะมาหาโหลดคลิปก่อนเนาะเพิ่นว่าอ่าเมื่อกี้นี้เพิ่นก็มาแจ้งข่าวดีทางวัดทางวาเนาะเพิ่นก็มาแจ้งทางอาญาเนาะก็สิเพิ่นสิได้ไปสั่งเหล็กหรือว่าจั่งใดเนาะแต่ว่าเพิ่นก็สิมาเรือนก่อนเพิ่นก็สิไปสั่งเหล็กแหละพี่น้องเอ้ยโอ้สิ่งเมื่อแหละ กลับแล้วบ่ โอเค เพิ่นก็เมือเรือนเมือซานเมือหาโหลดคลิปก่อนเนาะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวสิค่ำจักหน่อยเนาะเพิ่นก็สิได้ไป ได้ไปสั่งเหล็กเนาะมาให้ทางวัดแต่ว่าบ่รู้ว่าเหล็กสิมาส่งมื้อใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่า ถ้าว่ามาส่งมื้อนี้เนาะทางบ่าวไลเพิ่นก็อยู่หรือว่าเป็นมื้อเช้านี่มื้ออื่นเนาะมื้ออื่นเพิ่นก็สิได้เดินทางไปที่เซโปนเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้ไปจักโมง เพราะว่าทางต้องท่าทางบ่าวบุญบ่าวยาวเพิ่นมารับพี่น้องเอ้ย อ่ะก็ดีอกดีใจเนาะทางเรือนสาวฝนและสาวแต๋วเพิ่นก็พาเถอะ และสาวฝนเพิ่นก็หลังจากที่ได้เรือนงามแล้วเนาะ ก็อยู่อย่างสบายใจพี่น้องเอ้ยหาแนวอยู่แนวกิน ป๊าดหากะมาเห็นตอนนี้เนาะ ทางทางข้างเพิ่นก็ปลูกผักบาดนี้ เพิ่นก็ได้เอาเศษไม้ เอาเศษไม้มาป้องเฮ็ดขอบหนานผัก แต่ว่าก็เริ่มติดแล้วล่ะ โอ้ เพิ่นก็เริ่มทำมาหากินแล้วนี่เนาะ เริ่มทำมาหากินแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าผักของเพิ่น บงผักบัวเนาะพุ่นแหละเพิ่นก็สิปลูกจนสุดอ้อพุ่นน่ะเนาะเพราะว่ามันก็ข้างนี้ก็เป็นเรือนสาวแต๋ว เพิ่นใส่ตะนางเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นเรือนของเพิ่นเอง ป๊าดทางสาวบุญหลายก็ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อเนาะพอหันมาทางนี้ อ่าทางหลังบ้านของสาวฝนเนาะเพิ่นก็ได้ปลูก คือสิเป็นหมักพริกหมักแตงน่ะเนาะเบิ่งจากคุ้มนี่ แต่ว่าถ้าไผดุก็ได้กินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทางน้ำของสาวฝนเพิ่นนี่ก็แรงพอสมควรเนาะการเปิดน้ำเพิ่นก็ แรงแรงเนาะ ปลูกก็ไคอยู่ถ้าว่าน้ำแรงเนาะ ปลูกตอนแลงมาก็รดหรือว่ารดเช้ารดแลงถ้าว่าน้ำมันออกค่อยก็รดตอนเช้าอย่าตอนแลงรดตอนแลงอย่าตอนเช้า ก็จั่งบ่ได้ซื้อเนาะผักหญ้าคาหุ่นหมักพริกหมักพายอันที่อันใดที่ อ่าอันใดที่เราแบบว่าประหยัดได้แบบว่า อ่าพอปลูกได้เราก็ปลูกเองเนาะบ่จำเป็นต้องซื้อเสียเงินเสียทองเนาะสิบห้าพันสิบพันก็มีค่า อ่าหลังจากที่ว่าตัดต้นไม้ออกก็รู้สึกว่าโล่งแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าต้นไม้ต้นหนึ่งแต่ก่อนมันก็สิอยู่เรียงกับต้นตัวนั้นเนาะแต่ว่าเอาออกไปแล้วเนาะ ตัวนั้นมันก็ไกลใบมันก็สิปลิวบ่มาฮอดเนาะเพราะว่ามันก็ เบิ่งสิคือใกล้เนาะกำแพงสาวแต๋วแต่ว่ามันก็ห่างกันอยู่ ตัดไปเนาะพู้นแหละจนมันเบาจะกิ่งมาได้เนาะ หมากดไปซังบาดนี้อื้อ เพิ่นก็ย้านงัวเข้ามา แต่ว่ามาทางบ้านของสาวแต๋วนี่ก็บ่ค่อยเห็นมีงัว อ่า แต่ว่าจะมีเป็นหมูเนาะ แต่ว่างัวนี่บ่ค่อยเห็น มื้อนี้แดดเนาะ แต่ว่าสิลมลม ลม ลมพัดแดด แดดพัดลมเนาะ มันก็สิร้อนอ้าวแหน่พี่น้องเอ้ย ลมแดดแต่ว่ามันลมก็เลยเฮ็ดให้ลมพัดแดดก็สิแหมๆแหน่เนาะ ลมพัดมา เอาตอนนี้ทางช่างก็เริ่มเข้าหน้าเวียกแล้ว หลังจากกินข้าวกินน้ำพักผ่อนยืดเส้นยืดสายเนาะ ก็ได้เข้าเวียกเข้างาน ร้อนแดดพอสมควร อืม คิดว่าเสียงหนูใส่แม่นหนูน้อยนี่ หนูหิน ดิ้นกระโปกกระป๋อง โอ้เนาะลูกสาวฝนกะ ฮึ เป้าไปไสบัดนี้ ตอนนี้ก็แดดพอสมควร ป๊าด ขึ้นหลังคงหลังคามันก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ร้อนอบอ้าวเนาะ แต่ว่าสองสามมื้อที่ผ่านมาก็บดครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ แต่ก็บางบ่อนก็ฝนตกเนาะ แต่ว่าทางฝั่งลาวนี่ก็บ่ค่อยมีฝนดอก ครึ้มซื่อๆ แต่อาจจะตกทางอื่น อ่า ทางยาพ่อเนาะ หรือว่าทางอาญาเพิ่นเนาะก็มาช่วย ช่วยสร้าง ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณา คือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะ ถ้าว่ามีต้นไม้ก็ดีอย่างเนาะ เวลามันแดดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าเราสิอยู่เรือนอยู่ซานก็มันแหมมันร้อนเนาะ อย่างเช่นแม่เฒ่าสาวฝนนี่เนาะ เพิ่นก็อยู่ตารางเรือนเพิ่น เห็นบ่เป็นเงาเป็นร่มเนาะ แต่ว่าบ่มีต้นไม้แล้วก็โอ้ยแห้ง หน้าหุบหน้าเหี่ยวพู้นแหละ แห้งแดดเนาะ แต่ว่าแดดเราก็อยู่ร่มแล้วก็มีต้นขามมันก็สิเย็นแหน่ ทางสว่างวาดเมาแดดนอนคุยรวยอยู่ มีร่มต้นมะขามก็สิไคแหน่เนาะ เพราะว่ามันชุ่มชื้น ถึงว่าสิแห้งสิร้อน ถ้าเราอยู่ตามร่มไม้มันก็ไคกว่าอยู่ตามร่มเรือนเนาะ มันสิมีความเย็นแหน่ อืม หันมาทางนี้บัดทางสาวฝนเพิ่นเฮ็ดบ่อนปลูกต้นมะม่วงบัด แต่ว่ากอหน่อไม้เพิ่นก็มักออกแท้ใด เป็นกอหน่อไม้สังไพรเนาะ แต่ว่ามันก็มักแตกหน่อแตกแหนงอยู่ ก็เห็นเพิ่นหักเอาเรื่อยอยู่ อือ แม่นไก่ที่ว่าคำเพิ่นเอามาให้บ่เนาะ คือเห็นในคลิปไปซื้อไก่มาให้สาวฝนเลี้ยง อ่า เพิ่นรดเนาะ เป็นน้ำไหลออกจากหอกน้ำออกมาใส่กอหน่อไม้ มันก็สิเฮ็ดให้แตกหน่อแตกแหนง คิดว่าต้นในถั่วดินเนาะบ่แม่น อ่า แดดเนาะก็เริ่มแบบว่า ต้นไม้ก็เริ่มแบบว่าใบแก่มันก็เริ่มหล่นเนาะ ใบแก่เริ่มหล่นแห้งเหี่ยว ใบไม้เริ่มป่งอ่อนเนาะ อากาศก็ร้อน คนก็รู้สึกอ่อนเพลียพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิว่าโอ้ใบไม้ป่งอ่อนคนก็อ่อน พอใบไม้เริ่มแก่สีเขียวเข้มเนาะ คนก็สิแข็งแรงว่าซั้นซะ เพิ่นก็สิมักเว้ากันแนวนี้เนาะ ตามประสาผู้เฒ่าผู้แก่ อ่า บ้านนอกบ้านนาเนาะ เพราะว่าก็พอถึงช่วงใบไม้เริ่มแก่ก็มันก็จะเข้าเดือนห้า เดือนห้า เดือนห้าย่างเข้าเดือนหกลาวแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็เดือนสี่สิบเอ็ด ออกใหม่สิบเอ็ดค่ำแล้วเนาะ เดือนลาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดือนสากลเราก็ยังเป็นเดือนมีนาอยู่เนาะ อ่า เดือนมีนาวันที่ เก้าเนาะ มื้อนี้ก็ถ้าว่าจำบ่ผิดเนาะ คือสิแม่นวันที่เก้ามื้อนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ทางสาวบุญหลายก็สิได้ขอจบคลิปลงไปก่อนเด้อ ไว้พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี